สวัสดีครับเด็กๆมาพบกับครูพิทักษ์อีกเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นคลิปที่3แล้วนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ตัวเราเรื่อง อวัยวะภายใน ในสัปดาห์ที่1คลิปที่1นั้น เราได้เรียนรู้ในเรื่องสมองหัวใจ ในคลิปที่2เราได้เรียนรู้เรื่อง ตับ และไต ส่วนสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่3เราจะเรียนรู้กันในเรื่องปอดกระเพาะอาหารและลำไส้เรามาเรียนรู้กันเลยครับ ปอดนะครับเป็นอวัยวะสำคัญที่สุดในระบบหายใจตำแหน่งของปอดนะครับอยู่ภายในทรวงอกโดยแยกออกเป็นปอดข้างซ้ายและปอดข้างขวาลักษณะของปอดนะครับมีลักษณะคล้ายฟองน้ำขนาดใหญ่สามารถยืดหยุ่นได้ หน้าที่ของปอดนะครับปอดมีหน้าที่ฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดง โดยภายในปอดนะครับจะมีถุงลมเล็กๆเรียกว่าถุงลมปอด จะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การดูแลรักษาปอดนะครับ 1. ไม่สูบบุหรี่หรือสูดดมควันบุหรี่ 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 3. ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบหายใจ 4. หลีกเลี่ยงการกระทบกระแทกที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อปอด 5. ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่ออยู่ในที่มีฝุ่นควัน 6. อยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทได้สะดวกมีแก๊สออกซิเจนเพียงพอ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหาร ตำแหน่งของกระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารจะอยู่บริเวณช่องท้อง ลักษณะของกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารมีลักษณะเป็นถุงขนาดใหญ่สามารถยืดขยายเพื่อรับอาหารจำนวนมากได้หน้าที่ของกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารมีหน้าที่เก็บอาหาร และผลิตน้ำย่อยแล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็กวิธีการดูแลรักษากระเพาะอาหารนะครับ 1. เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน 2. รับประทานอาหารให้ตรงเวลา 3. ไม่รับประทานอาหารในปริมาณที่มากหรือน้อยจนเกินไป 4. ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดหรืออาหารหมักดอง 5. ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรา 6. ทำใจให้สบายไม่เครียดเพราะความเครียดนั้นเป็นเหตุให้เกิด โรคกระเพาะอาหารได้ ลำไส้ ลำไส้เป็นอวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหาร ตำแหน่งของลำไส้ ลำไส้จะอยู่ในช่องท้องตอนบนลักษณะของลำไส้นะครับ ลำไส้จะมีลักษณะเป็นท่อกลวงยาวขดไปมา แบ่งออกเป็นลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ หน้าที่ของลำไส้จะแตกต่างกันดังนี้ครับลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารในขั้นตอนสุดท้าย และดูดสารอาหารเพื่อส่งไปยังกระแสเลือดลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและเกลือแร่จากกากอาหาร และขับอุจจาระให้เคลื่อนไปยังทวารหนัก การดูแลรักษาลำไส้ครับ 1. ไม่กินอาหารที่มีรสจัด 2. กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ 3. กินผักผลไม้ 4. ขับถ่ายให้เป็นเวลา 5. ไม่กินอาหารที่แข็งและเหนียวจนเกินไป 6. ระมัดระวังไม่ให้ช่องท้องได้รับการกระทบกระแทกอย่างรุนแรง การบ้านวันนี้นะครับมี 2 เรื่อง 1. ให้นักเรียนนั้น บอกวิธีการดูแลรักษาปอด กระเพาะอาหารและลำไส้ 2. ให้นักเรียนนั้นสรุป อวัยวะภายในที่คุณครูได้สอนไปเป็น Mind Mapping อย่าลืมนะครับ 1. สะอาด 2. สวยงาม 3. เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าลืมส่งครูผ่านแอปพลิเคชัน LINE เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย